บีเล่นอีกแล้วนะ ไหน บีไหนมานี่มาหมอบลงซิหมอบลง เอาหนมเปล่า เอาหนมป่ะ มาหมอบลงหมอบลง หมอบลงก่อน
ทำมือ
เลียมือหมามีทำไมอ่ะ หมอบลงเร็ว ปีหมอบลง แล้วมากัดมือหมามีทำไม เลียเลียรักรักรักเหรอรัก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 หรือยังไงเนี่ยกัดเนี่ยรักรักรักหรือยังไงไหวหัวยุ่งหมดเลย หมอบลงแล้วทำอะไรดีนะ ปังปังปัง ปังปังปังโอ้ยสู้ปืนไว้สู้ปืนปังปังปัง
รอกาแฟ
ปัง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  ปัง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 ว้า ตายเลย มีถอนหายใจด้วยเหรอแบบเบื่อจังเลยมามียิงอีกแล้วเอายังไม่ได้บอกเลย ปังปังก่อนปังปัง ปังปังก่อนปังปัง ปังปังปัง เก่งมากโอเคโอเคเอานมนมนมไป